พระภาวนาวัชรประกาศหลวงพ่อเจ้าคุณบารมี และก็ครูบาอาจารย์ พ่อแม่ครูบาทุกรูปทุกนามขอกราบด้วยความเคารพด้วยความเมตตาในครั้งนี้ ตื่นเต้นคือจับไมค์ขอโอกาสนะครับ ตรงนี้ ในการอธิษฐานจิตนะโยม นะตรงนี้ร่วมกัน นะแต่ไม่มากหรอกโยมกล่าวคำ นะตรงนี้ บอกญาติโยมไว้ก่อน นะตรงนี้ เดี๋ยวได้เวลาเดี๋ยวอาตมาจะขออนุญาต นะตรงนี้พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับด้วยความเคารพ เดี๋ยวข้าพระองค์ขอนั่งตรงนี้นะครับหลวงพ่อ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะก้าวกับผมในนาม นะพระครูสมุรุ่งรุณประโมทิโต รับใช้พระพุทธศาสนาขอน้อมจิตอธิษฐาน ในคณะสงฆ์และก็ญาติโยมเทพเทวดาทั้งหลายสัพพะดวงจิตที่สิงสถิตนะณสถานที่เป็นมงคลอย่างยิ่งณวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เดี๋ยวโยมนะพ่อแม่ครูบาอาจารย์แล้วก็ญาติโยม นะนำเดี๋ยว ขอเป็นต้นเสียงแล้วก็นำกล่าวตามนะครับ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอน้อมนำ
ขอน้อมนำ
บุญบารมี
บุญบารมี
ของพระรัตนตรัย
ของพระรัตนตรัย
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ตลอดจนบุญบารมี
ตลอดจนบุญบารมี
ของข้าพเจ้าทั้งหลายนี
ของข้าพเจ้าทั้งหลายนี้
้ ที่ได้กระทำไว้ดีแล้ว
ที่ได้กระทำไว้ดีแล้ว
ในอดีตทั้งสิ้น
ในอดีตทั้งสิ้น
เพื่อให้เป็น
เพื่อให้เป็น
พลัง
พลังสมานสามัคคี
สมา ในคณะสงฆ์
ในคณะสงฆ์
เป็นปึกแผ่น
เป็นปึกแผ่น
ที่ยิ่งใหญ่
ที่ยิ่งใหญ่
เป็นแกนนำบุญ
เป็นแกนนำบุญ
ให้ดำรงไว้
ให้ดำรงไว้
ซึ่งพระพุทธศาสนา
ซึ่งพระพุทธศาสนา
เป็นผู้บำเพ็ญบุญบารม
เป็นีผู้บำเพ็ญบุญบารมี
ช่วยกำจัดปัดเป่า
ช่วยกำจัดปัดเป่า
ที่เป็นอุปสรรค
ที่ขวางกั้น
ให้หมดสิ้นไป
ให้หมดสิ้นไป
และถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
เจ้าคุณบารมี
เจ้าคุณบารมี
ประมุขของสงฆ์
ประมุขของสงฆ์
ณ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
วัดพระธาตุผา
บารมี
พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณบารมี
มีสุขภาพ
มีสุขภาพ
ร่างกายแข็งแรง
ร่างกายแข็งแรง
อายุยืนยาว
อายุยืนยาว
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร
เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร
ของลูกศิษย์
ของลูกศิษย์
และเราสร้าง
เราสร้าง
บุญบารมี
บุญบารมี
ให้กับพวกเรา
ให้กับพวกเรา
ฉะนั้นแล้ว
ฉะนั้นแล้ว
ขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณบารมี
ขอพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณบารมี
มีอายุ
มีอายุ
ที่มั่นคง
ที่มั่นคง
เป็นแรงผลักดัน
เป็นแรงผลักดัน
ให้ศิษยานุศิษย์
ให้ศิษยานุศิษย์
มีความเจริญรุ่งเรือง
มีความเจริญรุ่งเรือง
ถึงทวยเทพเทวดาทั้งหลาย
ทวยเทพเทวดาทั้งหลาย
จงมาอนุโมทนาบุญ
จงมาอนุโมทนาบุญ
กับข้าพเจ้า
กับข้าพเจ้า
พร้อมทั้งบริวาร
ทั้งบริวาร
ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ที่ได้อธิษฐานจิตนี้
ที่ได้อธิษฐานจิตนี้
เป็นพละกำลัง
เป็นพละกำลัง
ที่ยิ่งใหญ่
ที่ยิ่งใหญ่
แผ่ไปให้ไพศาล
แผ่ไปให้ไพศาล
ถึงคุณบิดรมารดา
ถึงคุณบิดรมารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
รุกขเทวดาทั้งหลาย
รุกขเทวดาทั้งหลาย
แม่นางพระธรณี
แม่นางพระธรณี
แม่พระคงคา
แม่พระคงคา
แม่พระโพธิ์ศพ
แม่พระโพธิ์ศพ
จงมาอนุโมทนาบุญ
จงมาอนุโมทนาบุญ
กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
เจ้าคุณบารมี
เจ้าคุณบารมี
เจ้าอาวาส
เจ้าอาวาส
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
พร้อมทั้งคณะสงฆ์
พร้อมทั้งคณะสงฆ์
ณ สถานที่นี้
ณ สถานที่นี้
และก็ญาติโยม
และญาติโยมทั้งหลาย
พร้อมถึงทวยเทพเทวดาทั้งหลาย
พร้อมทั้งทวยเทพเทวดาทั้งหลาย
จงมาอนุโมทนาบุญ
จงมาอนุโมทนาบุญ
ในครั้งนี้
สิ่งใดแล้ว
สิ่งนั้นจงสำเร็จ
สิ่งนั้นจงสำเร็จ
แก่ข้าพเจ้า
แก่ข้าพเจ้า
ครอบครัวของข้าพเจ้า
ครอบครัวของข้าพเจ้า
พร้อมทั้งบริวารของข้าพเจ้า
พร้อมทั้งบริวารของข้าพเจ้า
ตลอดไป
ตลอดไป
และตลอดกาล
และตลอดกาล
ตราบจนถึง
ตลอดจนถึง
เข้าพระนิพพานด้วยเทอญ
ถึงเข้าพระนิพพานด้วยเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ